ไปอันนี้รอบติดต่ออะไรนี่
รอบตี ตี ตีแปดแล้ว
อืม
อย่างจ้องกับ
ไป สิบรอบก็ได้สามโลนะครับ นี่นะครับวิธีการนับรอบ เล่นดอกไม้ได้กี่ดอกแล้ว อันนี้แปด อ๋อ ไป หนึ่งดอกคือสามร้อยเมตรนะครับ อ่ะรอบ แม่ที่ดีกี่ดอกแล้วนับไปที่
เนี่ย เอาเร็ว
อ่ะ
รีบเลยมา
เก้าแล้วอ๋อคาดรอบสุดท้าย สิบรอบเลยสามโลไป โอเค สู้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 
สู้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 
เอ้ย
ไปเดี๋ยวมันเยอะก็
เอาวันนี้
ได้สิบรอบ
อืม ไม่หยุดนะ
ไม่หยุดเลยเนี่ยเพิ่งหยุดนี่แหละ
พี่ อ๋อโอเค
แข็งแรง
<laughs> โอ้ อ่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบอ้าวเซตสองจบแล้ว
สาม หก สอง สาม แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าคนเป็นอะไร
หกสิบเลย โอเคผ่านไหม
บาท
ไปแล้ว สิบห้าหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหนึ่ง <coughs> หนึ่ง สอง สามเออ สี่ ห้าโฟกัสกันเออหก เจ็ด แปด ให้ขึ้นสูงเลยค่อยๆไม่ต้องแคบเออ เก้าสิบ แปด สอง สาม สี่เออ โฟกัสตรงนี้เออมา หก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า เอายี่สิบเอาเซตสองเซตสามเริ่ม หนึ่งค่อยๆสองเออ สามเออแบบนั้นแหละ สี่ ห้า หกเอาสูงเลย เจ็ดเออ แปดเออเก้าลงต่ำเลย เออสิบ สิบเอ็ด สิบสองมายกให้สูงนิด เซ่ตรงนี้เออ ขึ้นสูงเลยเออ สิบมาเอาลง หกเออ เจ็ดเออ สิบแปดเออสิบเก้าเออยี่สิบเออเก่งมาก เออหันไปมั้ง
มาวันเพื่อนไม่พาย
บายบายนะ
คุณมายกรถไม่แล้วแหละมา อายุนี่แล้ว นอนหัวเตะพ่อเลย
<laughs> กันได้นะไหนเก็ตมา
มาแก้แต่มันก่อยเมื่อยแล้วเดี๋ยวจะ
เออเออ เออเดี๋ยวได้แข็งแรงนะแต่นี้นะ
อ่าเออ